สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกคลิปหนึ่งของไอ้ไหลนะคะ แสดงความอวดรู้อย่างที่จริงๆแล้วตัวเองไม่รู้อะไรเลย แต่โกหกพกลมรู้นั่นรู้นี่รู้ เพียงแค่จะยุแยงตะแคงรั่วให้คนทะเลาะกัน เท่านั้นเองค่ะ
ทีนี้ครับพี่น้องเอ๋ย สิ่งที่มันผิดแปลกแหวกแนวไป ไม่เหมือนเดิมคืออะไรรู้ไหมก็มีการ ฟ้องคู่กันอยู่แล้วเนี่ยคู่กันเนี่ย อันนี้แม่อันนี้ลูกนี่ฟ้องมันเกาะกันอยู่แล้วนี่ แต่ทำไม หมายต่อมาเนี่ยทำไมถึงมีคนเดียว ทำไมถึงมีคนเดียวอ่ะ ทำไมถึงมีเสียศูนย์ณดาวอังคารคนเดียว ที่จะต้องเดินทางไปที่ชัยนาท ทำไมอียานทำไมไม่ได้ไป
ไหลเอ้ยไม่รู้จะสมเพศยังไงดีบอกตรงๆนะ ไม่รู้จะสมเพศยังไงดีสมเพศไอ้ไหลยังไม่พอ ยังสมเพศอีพวก FC แก่ๆน้ำแตกทั้งหลายที่นั่งฟังหูห้อยแล้วคิดว่าไอ้ไหลมันรู้จริงข้อมูลเต็มคาราเบล ถามจริงๆรู้เรื่องจริงเหรอ เพราะตัวเองไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยอีก้อยไม่สามารถจะไปวิ่งหาข้อมูลได้ ข้อมูลของเสือเวลาออกมา เขาส่งให้คนอื่นอีก้อยไปคอยหลังไมค์ไปเอาไปรู้มาไปจกไปฉิก เรียกว่าไปฉกชิงวิ่งราวมาเพื่อที่จะเอามาให้ไอ้ไหลพูด ทำไมเสียศูนย์ถึงไปคนเดียวทำไมอียานรอด มึงก็ฟังจันสีหน่อยจันสีเขารู้เพราะเขาถึงกันกับเสือมากกว่ามึง จันสีเขารู้ ว่าอียานก็ไม่รอดทำไมถึงเสียศูนย์ไปคนเดียวทำไมอียานไม่ไปกูไม่ไปเพราะกูอยู่ฝรั่งเศส มันก็แค่นั้นเองแต่มึงเห็น หมายเห็นใบที่เขาเรียกหรือเปล่า มึงเคยรู้จักคดีที่ มี ผู้ถูกกล่าวหาสองคนไหมเขาไม่ออกมาในใบเดียวกันหรอกค่ะ ไอ้พวยกับอีเถิกเวลามันโดนมันก็โดนกันคนละใบ ในใบคนถูกกล่าวหา ของอีเถิกก็จะเป็นชื่ออีเถิกแล้วก็มีคำว่าและพวก พวกของอีเถิกก็คือไอ้พวย ของไอ้พวยก็มีของมันใบหนึ่งแล้วก็มีคำว่าและพวกพวกของไอ้พวยก็คืออีเถิก มึงบอกมึงรู้จักคดีใหญ่เต็มคาราเบลมีรายละเอียดและเข้าใจอุ้ยไอ้ไหลนี่เข้าใจเก็ตเรื่องนี้ลึกซึ้งมาก มึงเข้าใจอะไรบ้างไหมมานั่งพูดนั่งอวดเพื่อที่จะบอกว่า อียานมันไม่โดนอะไรสาวิตรีโดนคนเดียวเพื่อที่จะให้ทะเลาะกัน มึงไม่รู้หรอกว่าที่กูนั่งทำคลิปอยู่เนี่ยทำช้าเพราะว่าอะไรกูคุยกันหลังไมค์ กูส่งมอบหลักฐานอะไรกันหลังไมค์อยู่ มึงไม่รู้เรื่องอะไรเลยมึงไม่มีความจริงใจอะไรให้ใครแม้กระทั่ง FC มึงก็ยังโกหกก็ได้หน้าด้านๆพูดเหมือนรู้ตอนเนี้ย กูไม่มั่นใจแล้วว่าตกลงไอ้พวยมันเยี่ยวกลางบ้านจริงหรือเปล่าหรือพวกมึงโกหก
ถ้าวันนั้น จะบอกว่าโอ้ยานให้ทนายไปวิ่งแทนคงไม่ใช่หรอก แต่เสียศูนย์ดาวอังคารเสียศูนย์ดาวอังคาร คนคนเดียวทั้งที่มันคู่กันอย่างนี้ มันคู่กันมันมีการฟ้องคู่กันไปอย่างนี้ วันดีคืนดีเสียศูนย์ดาวอังคารต้องไปที่ชัยนาทคนเดียว ถามว่าเป็นเรื่องใหม่ไหม ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่ครับ นี่เป็นปกติธุระของอียานก็คือกู หาวิธีการหลอยได้ตลอดเลย
จริงๆเบื่อจะอธิบายให้คนไม่รู้ประสาได้เข้าใจนะคะ ไอ้คนที่มานั่งพูดว่าโอ๊ยเดี๋ยวออมมือไว้ก่อนไว้ฉันอุทธรณ์ค่อยเอาพยานเข้าเอาหลักฐานเข้าเต็มคาราเบลก็รู้อยู่แล้วว่าความรู้มีเพียงแค่ชั้นป.4 มันจบป.ตรีก็จริงค่ะแต่คนคนนี้ความรู้เหมือนมีแค่ชั้นป.4 แล้วบอกว่าผมยอมรับนะคะว่าผมเป็นคนโง่ภาษาอังกฤษมึงน่ะโง่ทุกภาษา มึงน่ะโง่ทุกภาษาแต่มาอวดเก่งมายกหางมานั่นมานี่อุ้ยแม่กูเป็นคุณหญิงคุณนายอย่างนู้นอย่างนี้ ทุย ไม่รู้จะพูดยังไงดีพูดไม่ออกทุย <laughs> ไม่รู้ภาษาอะไรเลยจริงๆอุ้ยอียานมันรอยได้ทุกที่อย่างนู้นอย่างนี้จะว่ามันใช้ทนายมัน ฉันให้ทนาย ยื่นหนังสือไปก่อนหน้านั้นแล้ว แต่อย่างที่บอก เวลา หมายเนี่ยมันจะมีชื่อสองคนน่ะไม่ได้ หมายใครก็หมายมัน ไปฟังจันสีนู่นจันสีบอกว่าอียานก็ไม่รอดไปฟังจันสีนี่แปลว่ามึงรักใครจูบปากอุตส่าห์ถอนขนตูดไก่เอาไปให้เขาแดกฟรีไปปะเจาะไปแจ๊ะเขาพ่อแม่มึงไปกราบไปไหว้ไปนู่นไปนี่เขาไปกอดกันกับเขาเนี่ยเขาไม่ให้ข้อมูลอะไรมึงเลยใช่ไหม เขารู้อะไรมาเขาเอาไว้พูดคนเดียว อีฟักกิ้งก้อยก็อุตส่าห์ไปอุ้ยคุณจันสีคุณจันสี เป็นไงล่ะเขาก็ไม่ไว้ใจมึงเพราะว่าพวกมึงเคยด่าเขาเขาได้อะไรมาเขาก็ไม่บอกมึงไปถามจันสีว่าอียานรอดไหมอียานก็ไม่รอดจันสีรู้ดีเพราะจันสีเขาถึงกับคนอื่น ถึงกับเสือถึงกับลอนถึงกับทุกคนถึงกับไอ้ขาหมูถึงกับบูมน้อยเขาถึงกับทุกคนใครมีอะไรเขาให้กันอยู่ในกลุ่มนั้นแต่เขาไม่ให้มาถึงมึงเพราะเขาเกลียดแม่มึงอีแม่นอกไส้มึงน่ะเขารู้ตูดกันหมดแล้วคิดเหรอว่าไอ้นาทีมันรักแม่มึงจริงจังแม่มึงเป็นคนเอาข้อมูลไอ้นาทีมาให้กูเล่นงานมันไอ้โกงแชร์น่ะ ไอ้โกงแชร์โกงทองอะที่มันต้องจ่ายเนี่ย พ่อแม่มึงหอบเอามาให้กูทวงให้ เพราะฉะนั้น มึงอย่าคิดว่าเขายอมรับมึงจริงๆมึงไปเลียไข่เลียแคมไอ้พวกไอ้เถิก มาด่าสาวิตรีแล้วเขายอมรับมึงไหมมึงไปเหยียบนาเขาได้ไหมมึงกับโคตรเงาสักการาชมึงพ่อแม่มึงน่ะไปเหยียบนาดงดอกได้ไหมเขาไม่เอาเขามาถึงกกอกเขายังไม่มาเหยียบบ้านเลย เขาผ่านไปผ่านมาเขายังไม่ลงมาเหยียบเลยเขาขี้เดียดเขาไม่เอาแต่เขาร้อยมึงไว้เป็นเหมือนควายที่โดนร้อยหูดังน่ะร้อยจมูกเนี่ย หลอกใช้มึงแต่ไม่มีใครเขาให้ข้อมูลมึงหรอกมึงไม่รู้อะไรเลยไอ้ไหล แต่มึงนะให้ข้อมูลเขาโอ๊ยไปทวงนู่นนี่ของอียานไปตามหมายจับอียาน ไอ้ขาหมูมันก็เอาไปนั่งพูด8 นาทีได้ยอดวิวไปมึงได้อะไรไหมไม่ได้อะไร ไปถามจันสีใครๆเขารู้กันหมดเรื่องคดีนี้เขามีหลักฐานทุกคนได้เห็นหมายครบถ้วนกระบวนความหมดยกเว้นมึงกับแม่นอกไส้อี fucking ก้อยของมึง น่าสมเพชชิบหาย
เพราะว่าอียานมันเข้าใจในข้อกำหนดกฎหมายว่ากูจะไปยังไงต่อ แต่กูขอหลอกใช้มึงก่อน อียานโทรไปหาเจ้าหน้าที่อยู่ที่ชัยนาทอยู่ในนิทานเรื่องนี้ แล้วก็บอกว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวกับเขา เขาเป็นสื่อ เขาเป็นสื่อที่นำเสนอข้อมูล ที่มันเกิดขึ้นอยู่ในโลกโซเชียลเพื่อนำเสนอข้อเท็จจริง เพื่อนำเสนอข้อเท็จจริง หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจะจริงหรือไม่จริง อันนั้นไม่เกี่ยวเพราะเขาเป็นสื่อเขาพยายามบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเขาเป็นสื่อ ที่วิพากษ์วิจารณ์คดีนั้นคดีนี้อยู่เรื่อยๆ วิพากษ์วิจารณ์คดีของทนายต่อ วิพากษ์วิจารณ์คดีสีกออะไรก็ว่ากันไปเขาเป็นสื่อ เขามีสิทธิ์ที่จะนำเสนอ แล้วก็มีคนก็มีแหล่งข่าวหรืออะไรนำเสนอมาโดยที่เขาไม่รู้ว่าสิ่งนั้นเนี่ย ไอ้แชทนั้นนั่นนี่ที่ได้มาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และที่สำคัญคืออียานก็บอกว่าก็ให้เครดิตเขาไว้แล้ว ก็ได้ให้เครดิตเหมือนที่สำนักข่าวหลายๆสำนักข่าวที่เอาภาพหรือเอาข้อมูลเอาไปก็ให้เอ็นเครดิต ว่าได้ข้อมูลมันจากเฟซนี้ YouTube นี้ ดังนั้นเนี่ย เห็นวิธีการเชือดลูกนอกไส้หรือยัง เสียอียาน กำลังเชือดลูกนอกไส้มันแล้วยังไม่รู้เรื่องอีกเหรอว่าทำไมหมายไปออกที่มึงคนเดียว
ต้องบอกว่าดิฉันยอมใจความหน้าด้านและสารเลวของคนคนนี้นะคะ แล้วก็ต้องปรบมือให้พ่อแม่ไม่รู้ว่าเลี้ยงมายังไงถึงได้จังเวรถ้วยตะไลได้ขนาดนี้ เขากล้าพูดในสิ่งที่เขาไม่รู้เลยด้วยซ้ำ เขารู้เพราะดิฉันบอกว่าดิฉันโทรไป เรียนนำสายเรียนสายกับร้อยเวร เขารู้แค่นั้นหะแรกออกมานั่งพูดว่ากูรู้เบอร์อียานแล้ว พอดิฉันบอกว่าเดี๋ยว กูจะโทรไปถามเขาถ้าเขาเอาเบอร์กูไปให้มึงแล้วก็ เดี๋ยวกูจะเล่น157แต่นี่ก็ออกมาอุ้ยกูรู้ตั้งนานแล้วกูรู้ตั้งอย่างนู้นอย่างนี้ มึงรู้เบอร์กูจริงหรือเปล่า โทรมาหน่อยสิ ส่ง SMS มาไวๆเสียไม่กี่ตังค์หรอก โทรมาหน่อยสิ พิสูจน์หน่อยสิไอ้ไหล ถ้ามึงโทรมาจริงส่ง SMS มาจริงเดี๋ยวกูจะพิสูจน์ให้ว่าอันนี้จริงมึงรู้จริงมึงกล้าหรือเปล่าไอ้ไหลมึงเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าแต่ยังว่าเนาะ เดี๋ยวนี้เขียนคิ้วทาปากสารพัดแม่มึงนี่ก็อยากให้มึงเป็นผู้หญิงซะเหลือเกินเป็นเพราะว่าแม่นอกใจมึง มีแต่ลูกผู้ชายไอ้ลูกที่เป็นผู้หญิงก็เสือกเป็นทอมบอย <laughs> ใช่ป่ะอีก้อย <laughs> มึงพูด ราวกับมึงไปดักฟัง สมมติถ้าในสิ่งที่มึงพูดเป็นเรื่องจริง กูจะเล่นตำรวจคนนั้นอีกว่าไปเปิดเผยข้อมูลสิ่งที่เราคุยกัน2 ต่อ 2ได้อย่างไร มึงแอบดักฟังหรือเปล่ามึงระวังพรบข้อมูลข่าวสารนะพรบสื่อสารมันมีอยู่นะมึงแอบดักฟังหรือเปล่าแต่โอ้โหมึงพูดเป็นฉากๆอียานมันโทรไปแล้วก็บอกว่ามันเป็นสื่อมันมีสิทธิ์จะวิพากษ์วิจารณ์มึงไม่เห็นเหรอ สื่อที่โดน แจ้งความโดนร้องเรียนเนี่ยมีตั้งกี่หัวมีทุกหัวจะคิดว่าเป็นสื่อนั่งอ่านข่าวแล้วทุกอย่างความเป็นสื่อมันจะคุ้มครองได้มึงพูดมั่วมึงยังไม่รู้เลยว่าเขาแจ้งความเรื่องอะไร มึงยังไม่รู้เลยว่าเขาแจ้งความตรงจุดไหนเรื่องอะไร มึงพูดไปเรื่อยมึงไม่รู้ทั้งนั้นมึงไม่มีข้อมูลแต่นั่งเทียนไปเรื่อย อียานมันโทรไปมันบอกว่ามันเป็นสื่อแล้วมันให้เครดิตไว้แล้วอย่าง กูไม่ได้ให้เครดิตไม่ได้บอกว่าเอาอะไรพวกนั้นมาจากไหนอย่างไร แต่โดยเนื้อธรรมชาติมันมีเครดิตอยู่ในตัวกูจะเป็นคนอย่างนี้นะไอ้ประเภทที่ไปเอาอะไรมานะเครดิตมันมีอยู่ในตัวอย่างเนี้ยอย่างคลิปของมึงเครดิตมันอยู่ในตัวกับเสียงมึง เป็นอะไรของมึงเครดิตมันอยู่ในตัวไอ้ไร แต่มานั่งพูดว่าอียันมันรอดเพราะมันอ้างว่ามันเป็นสื่อ ถึงจะเป็นสื่อก็ไม่สามารถจะไปวิพากษ์วิจารณ์หรือหมิ่นประมาทใครได้นะ จะบอกให้ ไม่งั้นสื่อเขาไม่ระวังเขาไม่ปกปิดใบหน้าอะไรกันหรอก เพราะเดี๋ยวโดนเหมือนกันแต่ไอ้ไรมันพูดมั่ว เพื่อที่จะทำให้ FC พลังรัก FC ของสาวิตรีเข้าใจว่า ฉันเอาตัวรอดฉันหลอกใช้สาวิตรีพลังรักจะได้โกรธได้เกลียดจริงๆแล้ว คู่คนเขารู้ทันมึงหมดว่ามึงเป็นคนโกหกพกลมตอแหล นั่งเทียนพูดไปเรื่อยไม่มีข้อมูลมึงไม่มีข้อมูลเรื่องนี้เพราะไม่มีใครวางใจมึงมึงจำได้ไหม มึงไปเกาะติดอนามัยมึงหวังจะได้นู่นจะได้นี่ได้อะไรจากเขาแล้วมึงก็โดนเขาหลอกรู้เขาหลอกเราก็โดนเขาหลอกเขาหลอกให้มึงนั่งรอว่าเดี๋ยวจะออกมาเล่าจะให้ข้อมูลมึงก็ไปรออยู่ก็บอกเดี๋ยวออกจากศาลมานี่เดี๋ยวไปนัดเจอกันนู่นเขาไปหาโจ้สามสี่ไปหาคนที่เขาไว้ใจมากกว่าเขาไม่ไว้ใจมึงแต่เขาหลอกใช้มึง นี่ก็เหมือนกันกรณีนี้ก็เหมือนกันพวกจันสีพวกบุมน้อยพวกไอ้นาทีเขาหลอกใช้มึงหลอกให้มึงช่วยด่าช่วยเปิดเผยข้อมูลพอมึงด่าอะไรสาวิตรีไป ไอ้พวกนี้ก็เอาไปด่าต่อเป็นข้อมูลที่พวกนี้ได้รู้ได้เอาไปต่อยอดแล้วก็ได้ยอดวิวมากกว่า แต่เวลาเขาได้ข้อมูลอะไรมาเขารู้กันอยู่แต่กลุ่มเขา เขาไม่ให้มึง เพราะเขาไม่ไว้ใจแม่มึง แม่มึงมันสารเลว หมายถึงแม่นอกไส้นะ อีก้อยมันสารเลวทุกคนเขารู้กันหมดว่าอีก้อยเนี่ยตอแหลวิ่งหลังไปทุกคนด่าคนนี้ทีด่าคนนี้ทีเอาความลับคนนี้ไปบอกคนนั้นเขารู้กันหมด เขาก็เลยไม่ไว้ใจมึง ไม่ให้อะไรมึง ชั้นต่ำชิบหาย